君という敗北者を得て完全なものとルミナイズ、不完全なパズル。
Please หนาวใช่ไหมล่ะ ก็สวัสดีด้วยนะครับวันนี้ผมครับ Poonzazatv นะครับ ก็ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับผมก็นานมากเลย ก็ นะครับก็กลับมาทำแล้วนะครับ Buddyfight Area นะครับก็มีคนขอมามากมายพี่ไม่ทำ Buddyfight แล้วเหรอครับพี่ครับพี่ทำ Buddyfight หน่อยได้ไหมครับก็กลับมาแล้วนะครับ ก็ อย่างที่พูดไปต้นคลิป please นะครับก็น่าจะรู้แล้วว่าวันนี้ผมมาเล่น deck อะไรนะครับ <laughs> ลิ้นพันมันตื่นเต้นไม่ได้เล่นนานไม่ได้เจอกันนานใช่ไหม <laughs> โอเค มา วันนี้ผมก็จะมาเปิด replay กันอีกเช่นเคยนะครับ โอเคเริ่มกันเลย ผมจะมาเล่นไอเบดโจ๊กเกอร์รีเวอร์บัดดี้นะครับผมเป็นการ์ดที่เปลี่ยน skill ใหม่เนาะ เจอกับ Thunder Empire นะครับ Thunder Emperor Fang นะครับจากวัดสายฟ้า ลงครับ สามารถเอา1ใบลง drop zone ได้แล้วก็เป็น world ตามนั้นจ่าย1 gauge life -2นะครับจั่วการ์ดตาม world ก็จั่วได้3ใบ อัญเชิญนะครับ แล้วก็อัญเชิญตัวนี้ไล่ใบนี้เอาการ์ดไซส์3นะครับเอาการ์ด2ใบลง drop zone ถ้าเป็น ไซส์3 monster อ๋อไม่ได้จั่วถ้าเป็นไซส์3 monster ทั้งหมดมันจะได้บวก10,000 cri นะครับ ไล่ Storm Spirit นะครับทิ้งการ์ดมือ1ใบเปิดการ์ด5ใบเอา2ใบขึ้นมือนะครับแล้วก็เอา3ใบลง gauge นะ แล้วก็ไล่ครับ Super Crash Bus X เก่า โม่3ใบลง drop นะครับ จะโม่กี่ใบก็ได้นะแล้วก็ ดูก็ มี world ต่างกัน5ใบจะได้2 gauge 2 life แล้วก็ถ้ามี7ใบหรือมากกว่านะครับได้จั่ว2ตอนนี้ก็น่าจะครบ7แล้วล่ะผมว่า1 2 3 4 5 6 7ครบละ แค่นี้ world ก็พอ life 2จั่ว2 Dragonify นะครับยื้อเกานะครับ Protection Bus of Protection Dragonifter Gao นะครับเอา Bus เข้า soul นะครับแล้วได้รับ skill Overturn หรือ Overthrow เอ้ย Overthrow อย่างเดียวนี่นะ Overthrow นะครับ call ครับผม Thunder Fairy Leader Balbus Dragon Royal skill ของDragonify ยายื้อเกานะครับจ่าย1 gauge สามารถ ไม่สิ skill ของ Bus Overthrow นะครับทิ้งการ์ดมือ1ใบ call Thunder Empire อะไรก็ได้และตลอด fight นี้นะครับ ทุกตัวบวก10,000บวก cri นะครับ แล้ว skill ของบูแบทเมื่อกี้เมื่อ call จาก effect การ์ดนะครับได้ gauge ได้ life ได้จั่ว2ตีครับมา2 cri โอเคผมรับ รับไหมรับนะฮะ skill ของนามุนะครับ ถ้ามี2ว่าโว2โวหรือมากกว่านะครับ เอา1ใบจาก drop zone เอ๊ะใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ เอาตัวนี้ทำลายหรือเปล่า อ๋อ ผมเริ่มทำไม่ทันแล้ว <laughs> โอเค skill ของบาบัสดาโกรยัลนะครับ เปิด5หา1ใบนะครับ อันนี้เป็น Revival Buddy เหมือนกันนะครับ หา1ใบเขาลงมาแล้วจ่ายค่า cost นะครับ เขา call เป็นบัส Revival Buddy เนาะ ตามผมครับ draw นะครับ นี่ charge and draw นะครับ โวไล่ครับเวียนการ์ดนะครับ ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะครับ ทิ้ง1จั่ว2นะครับ skill ของ Chaos Blade Joker สามารถจ่ายพลังชีวิต1หน่วยเพื่ออัญเชิญออกมาได้นะครับ แล้วก็ โดยไม่จ่าย cost นะครับ ได้ครับผม เอ้ย call ครับ Chaos Lich ได้ gauge ได้จั่ว1นะครับ อัญเชิญติดตั้งครับ มหาเวทฟิมบูวินเทอร์ครับ ไล่ครับผม Great Spell มหาเวทบริฟิตออฟเฮเวนเอิร์ธเอา soul ของวินเทอร์ออกทั้งหมดครับ และจั่ว2ใบ เอาจริงจั่วของมันแล้ว skill ของวินเทอร์ค่อยจั่วนะครับ ได้ครับผมออลิเวอร์ ออสวิลากาดนะครับ ได้ gauge and จั่วนะครับทำลาย monster 1ใบ อันนี้ผมทำผิดนะ ผมเผื่อจั่ว2โอเค เขียนอะไรก็ไม่รู้ call ครับผม Mystic Fortune Teller โซเฟียนะครับ สามารถทิ้งการ์ดบนมือ1ใบเพื่อหาเวทเซตขึ้นมือได้นะ ผมต้องจ่าย1 gauge เป็นค่า cost ด้วยนะ ผมลืมนะครับ ขออภัยนะ ได้ gauge and จั่วนะครับ แต่สมมติตอนนี้เหลือ4 gauge เนาะ อัญเชิญฟิมบูวินเทอร์ครับผม ไล่ครับผม Future Card Buddyfight นะครับ ได้2 gauge แล้วหา buddy ขึ้นมือได้นะครับ แล้วเอา Future Card Buddyfight ไป buddy zone นะครับ อัญเชิญโลกีครับผม เอา soul ของการ์ด1ใบออกทั้งหมดได้จั่ว1ครับ ได้ครับผม Puzzle of Friendship ถ้ามีมหาเวทเซตอยู่นะครับถ้าเรามีมหาเวทในสนามไม่ต้องจ่ายค่า cost นะครับ จั่ว3ทิ้ง2ไล่ครับลูน่าโนวานะครับลูอาโนวานะครับ ทิ้ง1ครับ ถ้าเป็นเลเจอร์โนได้ life 1ได้จั่ว1นะครับ ได้เบเทนการ์ดแล้ว โอเค ผมว่าไม่สามารถอะไรขัดแรกนั้นแล้วผมได้แล้ว จ่าย3 gauge นะครับผม life 2นะครับ ถ้าเรามีฟิมูวินเทอร์ที่ไม่มี soul อยู่ครับ ทิ้งการ์ดทุกใบบนมือนะครับ จากนั้นก็ ยกเลิกความสามารถทุกอีกฝั่งทุกใบนะครับ แล้วก็ทำลายนะครับเมื่อกี้ใช้ skill ของการ์ด Magic World นะครับ แต่นี้จะไม่ถูกยกเลิกเอฟเฟกต์นะครับ แต่แล้วก็มี soul guard ด้วย skill ของไอเบดโจ๊กเกอร์ครับผม สามารถจ่าย1 gauge เพื่อ call โจ๊กเกอร์ที่ชื่อโจ๊กเกอร์ได้3ใบนะครับ โดยไม่จ่าย call cost นะครับ3ใบเลยนะครับผม ถ้าไปทิ้งจากมือนะ โอเค แล้ว skill ของมันก็จะบวก cri 2 cri นะครับ skill ของคลาสเบผมไม่บวกให้ โจ๊กเกอร์2 cri นะครับ skill ของ Future กับ Buddyfight ครับ ถ้า buddy ของเราทุกใบครับ ได้บวก2 cri นะครับเท่ากับว่าโจ๊กเกอร์มี7 cri triple attack ครับผม แล้วก็โจ๊กเกอร์ใบนี้ก็มี6 cri triple attack ครับ แล้วก็โจ๊กเกอร์ใบนี้มีแค่2 cri ไม่มี triple attack มีแค่นะ ถ้ากับว่า combo นี้เนี่ย รุนแรงมากนะครับ จ่าย1 gauge เองนะครับ แล้วก็ เนี่ยทิ้งหมดนะครับ ก็คือตายแน่ๆนะครับ โอเค เรามานับ cri กันดีกว่านะครับ cri สูงสุดของ deck นี้นะครับ ถ้าตอนนี้มันยังไม่สูงสุดนะครับ7ใช่ไหมครับผม7 3 21 18 7 18 19เอ้ยไม่18 21 39 39บวก2เป็น31ครับผม อ่ะเดี๋ยวนะ บวกเลขผิด41ครับใช่ไหม41 21 18 41ใช่41โอเค ต่อไปเป็นถ้าสมมติว่าผมมีโจ๊กเกอร์ใบนี้3ใบล่ะแล้วมี Future Card Buddyfight ด้วยนะครับ ถ้ากับว่าจะเป็น6 3 18 18บวกอีก18เป็น36และ18เอ้ย36บวกอีก18ล่ะครับ เป็น40เป็น54นะครับ54 damage นะครับแล้วก็มือใบเดียวไม่ ต้องมือศูนย์ด้วยนะครับฝั่งเขาเนาะโอเค เราไปดูวิธีการเล่นดีกว่านะครับ deck นี้เนี่ยผมจะบอกวิธีการเล่นไม่ได้ครับ deck มันมีแค่จั่วจั่วจั่วทิ้งจั่วทิ้งจั่วแล้วก็เอา soul ของฟิมบูวินเทอร์ออกให้ได้นะครับ โอเคเรามาดูตัวหลักสำคัญอย่าง Ice Blade Joker Revival Buddy กันนะครับ เมื่อการนี้ตกถู drop zone นะครับสามารถเลือกโจ๊กเกอร์นะครับ3ใบนะครับ และจ่าย1 gauge และ call ในช่องต่างกันนะครับแล้ว skill มันก็จะบวก2 cri และแถมมันจะมี Triple Attack ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็น Chaos Blade Joker ก็สามารถ ทิ้งมือได้นะครับเอาไว้ทิ้งมือนั่นแหละแล้วเพื่ออัญเชิญมาไว้เป็นมอนในสนามนะครับเพื่อไว้ combo กับ Chaos Osiris นั่นเองไว้ gauge จั่วนะครับเพราะว่ามันต้องมีมอนในช่องกลางไง โอเค เป็นโลต่อไปเป็นโลกีครับโลกีเนี่ยเป็น ไว้ถอด soul เฉยๆนะครับ ไว้ถอด soul ของฟิบูวินเทอร์นะครับได้จั่วเอาไว้จั่วนะครับไว้ combo กันนะครับ แล้วก็มหาเวทแร็กนาร็อกนะครับ ก่อนผมพูดเลย deck นี้ข้อเสียคือ คุณต้องจั่วให้เจอ แล้วก็ถ้าเขามีการ์ดห้ามจั่วการ์ด ยกเลิกการ์ด ทำลายเนี่ยทำลายเวทยกเลิกเวทเนี่ยโอ้โห deck นี้จะเป็นหมาทันทีไม่มีอะไรเล่นต่อเลยนะครับ จริงๆผมพูดจริงๆโอเค ก็ skill มันจ่าย3 gauge จ่าย2แล้วก็ จ่าย2เลือดนะครับถ้าเราไม่มี soul ในฟิมบูวินเทอร์เลย ทิ้งการ์ดบนมือทุกใบและจากนั้นนะครับ ทุกฝั่งทิ้งการ์ดบนมือทุกใบแล้วก็ยกเลิก effect monster ทุกใบและทำลายการ์ดทุกใบในสนาม ต่อไปครับเป็นฟิมบูวินเทอร์อันนี้ไม่มีอะไรได้2 soul เมื่อลงมาแล้วก็ถ้า เมื่อเข้า turn เรานะครับเอา soul ออกครับแล้วก็จั่วหนึ่งนะครับถ้า soul เป็น0 การ์ดใบใหม่นะครับ เป็นการ์ด support นะครับ ถ้าเรามีมหาเวทที่ติดที่อยู่ใน field นะครับ ไม่ต้องจ่าย cost นะครับ คือจ่าย2 gauge ไม่ต้องจ่ายชุดการ์ดสามใบทิ้งสองเนาะ ต่อไปเป็นคิรินะครับ <laughs> คิริเลยนะครับ โอเค เมื่อลงมานะครับ เอา soul ออกหนึ่งใบได้ life หนึ่งนะครับ แค่นั้นนะครับ ใส่มาเพราะว่าถ้าเราสมมติว่าคีรีขึ้นสองใบเนี่ยแล้วก็เอาฟิมบูวินเทอร์ออกนะครับ นี่ไม่รู้มันเอาออกใบเดียวนะเออน่าจะออกใบเดียวนะ ต่อไปเป็นร็อกคิรีนะครับ แล้วการ์ดนี้นะครับ ถ้าอยู่ในสนามมั้ง ถ้าคุณ cast Great Spell ถ้าสมมติไอ้ใบนี้อยู่ในสนาม ถ้าสมมติเราไล่นะครับ ไดมาโฮนะก็จะไม่สามารถ ถูกยกเลิกได้นะครับถ้ากับว่าถ้าสมมติไอ้นี่อยู่ในสนาม แต่ปกติผมไม่ค่อย call นะ มันเป็นการ์ดกันทันดีเลย ถ้าสมมติเราไล่ไดมาโฮแร็กนาร็อกเนี่ย หรือไดมาโฮฟิมูวินเนอร์นะ มีคำว่า Great Spell ใช่ไหมจะไม่สามารถถูกยกเลิกได้เลยนะครับ เจ๋งนะครับ คือเราสามารถ call ก็ได้นะแต่ผมชอบเอาไปทิ้งเพื่อเอา gauge จั่วเพื่อหาพวกมันเนี่ยแหละนะครับ ต่อไปครับผมเป็น Mystic Fortune Teller Sophia นะครับผม จ่ายหนึ่ง gauge นะครับ เป็น cost นะครับ ยกเลิกความสามารถ monster ในช่วง battle นะครับ ก็คือ เดี๋ยวนะ ก็คือถ้าสู้กับตัวเนี้ย ยกเลิกความสามารถไปเลย นะครับ แล้วก็ ตัว soul guard นี่คือหายหมดนะครับ แล้วก็การนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้นะครับ แล้วก็ skill Protection of Asteris ไม่หวานว่าอะไร เมื่อลงมานะครับทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะครับ search เวทเซตได้ขึ้นมือหนึ่งใบแล้วสับกล่องครับ ก็เราจะ search ฟิมูวินเทอร์หรือไอใบนี้นะครับเดี๋ยวค่อยมาบอกกัน ต่อไปครับผมเอา monster ให้จบก่อนนะผมจัดแบบ โอ้โหเละเทะมากอะ ต่อไปเป็น อ่านไม่ออก เอาเป็นว่าไอ้ นกโครงกระดูกแล้วกัน เมื่อลงมาทิ้งจั่วแค่นั้นนะครับไว้ combo นะครับเอาสลีดได้ gauge จั่วนะครับ แล้วก็เป็น Chaos Aquario ไว้เพิ่ม gauge นะครับ โซเฟียจำยิงใส่สีนะ มันอยู่ตรงนี้อีกใบหนึ่งได้ไงวะเนี่ยต่อไปเป็น item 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 มี จ่ายหนึ่ง gauge จ่ายหนึ่ง life rest ได้หนึ่ง gauge นะครับ แล้วก็ทิ้งการ์ดมือหนึ่ง life ได้จั่วหนึ่งนะครับ ไว้เปลี่ยนมือนะ เวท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 นะครับโอลิเวอร์การ์ดนะครับเอามอนลง drop หนึ่งใบได้ gauge จั่วนะครับ แค่นี้นะครับ ไว้หาของเลยนะครับ ได้ gauge ด้วย เย็นการ์ดหรือเปล่านะครับ ทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบได้จั่วสองนะครับ ก็ไว้ combo นะครับวิธีการ Buddyfight นะครับ เลือกเอฟเฟกต์ได้สองอย่างก่อนหนึ่งเอาสอง gauge ก่อนแล้วหา buddy หนึ่งใบนะครับ กับเอฟเฟกต์ที่สองนะครับ เอาถ้าเรามี life ห้านะครับ หา Impact ได้หนึ่งใบ แล้วก็สับกองนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์สุดท้ายนะครับผม เอานี้ไปวาง buddy zone ในเดิมแล้วเอฟเฟกต์สุดท้ายนะครับ เมื่อเริ่ม attack phase ถ้าอยู่ใน buddy zone buddy ทุกใบ buddy เอาเป็นว่า buddy ของเราได้บวกสอง cri นะครับ เท่ากับว่า ก็มันนี้ก็จะ ถ้าตามในนั้นอ่ะก็เห็นตีแรงไหมล่ะ54 damage นะครับ <laughs> แค่นั้นแหละครับ โอเค แล้วก็ต่อไปครับก็เป็น Final Battle Ground V เกอร์อ่านไม่ออกชื่ออ่านยากจริงนะครับ เมื่อเราไล่ครับมหาเวทนะครับ เราสามารถเอาการ์ดใบนี้ลง drop zone ได้ครับ จั่ว2นะครับ เป็นสามารถเซตได้ใบเดียว ดังนั้นถ้าสมมติว่าผมไล่มหาเวทฟิมูมิเทอร์ไอตัวนี้จะถูกทำลาย แล้วเราได้จั่ว2นะครับ ต่อไปเป็นมหาเวท Blizzard of Heaven and Earth การ์ดใบนี้เป็นการ์ดที่สามารถเอา soul ของมหาเวท ฟิมูวินเทอร์ลงได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้จั่วเพิ่มด้วยนะ หรือจะเอาแอสการ์ดหรือ Dungeon Enemy เนี่ยขึ้นมือนะครับ แล้วได้1 life นะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะเอาคนนี้ขึ้นมือแหละครับ เอาไปทิ้งต่อ <laughs> ไม่เอามาไว้ในสนามเลยเหรอ อะไรอย่างงี้ ต่อไปครับเป็นลูอาโนวานะครับ ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบนะครับ ถ้าการ์ดที่ทิ้งนั้นจาก cast cost นะครับ เป็น Legend World ได้จั่ว1และ life 1นะครับ ถ้าเป็น Star Dragon World ด้วยนะครับ เอาการ์ดใบสุดเข้าสู่ gauge จะทำลายไซส์2แต่เรามาทิ้ง Legend World กันอยู่แล้วนะครับ ต่อไปครับผมเป็น Time Cell ครับ ถ้าเรามี life 3หรือต่ำกว่าจ่าย2 gauge เอ้ย จะไม่ต้องจ่าย cost นะครับ แต่ cast cost มันคือจ่าย2 gauge จ่าย2 life อันนี้ผมจ่ายแน่นอนนะครับ life ถึง3ยากนะครับ ได้จั่ว2เอาไว้จั่วนั่นเอง ลูน่าโนวาใส่2ใบนะ โอเคเบรเทนการ์ดนะครับเบรเทนการ์ดเนี่ยเป็นการ์ดที่ สามารถ ยกเลิกเวทของ Legend World มีใบเดียวเลยนะครับ แล้วก็หรือทำลาย เดี๋ยวนะ กะมันมีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มไม่รู้ว่าหรือทำลายเวทบน field ถ้าเป็น Berserk Guard นะครับ is in your drop zone you may drop hand card and pay 2 gauge อ๋อ ถ้าเรามี Berserk Guard Berserk Guard นี่ การ์ดจั่วป่าวะถ้าจะไม่ผิดนะ ถ้าจะไม่ผิดนะ ลืมนะลืม ถ้าเรามี Berserk Guard สามารถจ่าย2 gauge แล้วเอาการ์ดใบนี้ขึ้นมือได้นะครับ แต่ก็เสีย gauge แล้วนะ เราไม่ใช้อยู่เราใช้แค่รอบ2รอบอะ Grace of Sun Deity การ์ดใบนี้มันบอกว่าเคาน์เตอร์เลือก skill ได้2อย่าง จะไม่รับเอฟเฟกต์ damage จาก ผู้เล่นอีกฝ่ายนะครับ หรือ เลือกการ์ดบนมือเลือกการ์ด1ใบบนสนาม การ์ดใบนั้นจะไม่ถูกทำลาย แล้วก็ไม่ถูกออกจาก field และ ไม่สามารถ กลับเข้า deck ได้โดยการ์ดเอฟเฟกต์ก็คือกันทุกอย่างนะครับถามว่าเอามาใช้กับอะไร เอามาใช้กับนี่ครับฟิมบูวินเทอร์ถ้าสมมติว่า เราอ่ะห้ามโดนยกเลิกได้แล้วเราก็ไล่Grace of the Sun Deity เท่ากับฟิมบูวินเทอร์ผมจะไม่ถูกทำลายไม่ถูกทำเหี้ยอะไรเลย แล้วก็ค่อยใช้แร็กนาร็อกปิดได้นะครับ โอเค การเล่นก็จะมีแบบจั่ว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 งั้นเรามาลองดูสาธิตการเล่นครั้งหนึ่งกันนะ ไปดูกัน ชาร์จ2 gauge จั่ว6 1 2 3 4 5 6โอเค ตามผมใช่ไหม draw นะครับ โอ้ย ตอนนี้มือค่อนข้างดีนะ ชาร์จเบนเทนการ์ดหรือชาร์จอันนี้ดี ถ้าชาร์จเบนเทนการ์ดแล้วเราไว้เอาทำเซฟไว้จั่ว charge and draw โอเค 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 ไม่รู้จะทิ้งอะไรเนี่ยสิ ทิ้งนี่แล้วกัน จ่าย1 gauge ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบ หากการ์ดเซตได้ขึ้นมือ1ใบ เอาเป็นฟิมูวินเทอร์ เอา soul ออก เอา soul เข้า2อ่ะช่างมัน เปิดอย่างนี้ไว้กัน <laughs> แอดเลนโบลูเลยแล้วกันเนาะ จ่าย1 gauge เอา2ใบ ลง drop zone จั่ว2จั่วจั่ว ไล่ข้อ ทิ้ง1จั่ว1 gauge and จั่ว ไล่ทิ้ง1จั่ว2ไล่ gauge and จั่ว ไล่ gauge และจั่ว โอเค ไล่ ทิ้ง1ถ้าเป็น Legend World ได้ life ได้จั่ว โอเค ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะปิดได้ละนะครับ ไล่ครับมหาเวทแร็กนาล็อก จ่าย3 gauge พลังชีวิต2หน่วยเนาะ ที่การ์ดบนมือทุกใบ ถ้าพีเมนเทอร์เหลือสุดปุ๊บ skill โจ๊กเกอร์จ่าย1 gauge อัญเชิญ3ตัว ในเกมมันค่อนข้างรัดด้วยนะครับแบบ gauge ค่อนข้างรัดตัว ถ้าเราไม่มีคาออสอควาริโอหรือการเพิ่ม gauge ใบอื่นนะครับ หรือใบเนี้ยไอใบนี้มันเพิ่ม gauge ได้ดีไงเลยแบบต้องเอาไปทิ้ง อัญเชิญโจ๊กเกอร์3ตัวปุ๊บเหมือนในเกมเลย เหมือนเกมเมื่อกี้เลย โอเค หรือการ์ดที่ดีโคตรๆที่ในการเพิ่ม gauge ของผมก็จะเป็นฟีเจอร์การบัตตี้ไฟเนาะมันเพิ่ม gauge ได้ดีมากได้2 gauge นะครับ แล้วก็หา buddy ขึ้นมือได้เลยเนาะ ก็คลิปนี้ก็ค่อนข้างยาวหน่อยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ก็ขอให้ MVP เป็น2ตัวนี้แล้วกันนะ2ใบนี้แล้วก็ <laughs> เอาอะไรไปวางอีกดีอะไรไปวางอีกดี อะไรวางอีกดีนี่แล้วกัน <laughs> การ์ดดีนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ อย่าลืมครับขอบคุณสำหรับเกมที่ถูกสร้างมาขอบคุณที่ได้เล่นมันครับ บ๊ายบาย